ตอนต่อไปอ่ะเนี่ย
ตอนต่อไป ตอนที่ 2ของน้ำเหี้ยร่วมสาบาน
แต่พี่เลย
มีผู้กล้าท่านหนึ่ง ได้ทำการท้าทายน้ำเหี้ยนี่
เสิร์ฟเราต้องเสิร์ฟ
เขาก็คือ น้องเดนั่นเอง
เฮ้ยเดย์พี่ขอหน่อย
เฮ้ยพอ
พอแล้ว
เดี๋ยวครับแป๊บนึงสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์
เดย์เป็นไงบ้างที่กินน้ำนี้
น้องเดย์ได้เกิดมาในยุคแห่งกูเม่ ถามว่า
ใช่
ไอ้น้ำเฮียนี่
ดูหน้าพี่ขวัญนะ
กับน้องเดย์
พี่ขวัญคำท้องแข็งเลยอ่ะ
ใครจะชนะ เอาละครับน้องเดย์จะทำการเริ่มแล้วฮะ
เฮ้ย นี้ไม่
Battle Start
โอ้ เฮ้ย
อีก
ทุกคนเงียบทุกคนเงียบบอกมีถูกเลยว่ารู้สึก
ไปถ่ายข้าง อย่ามาหาไปกินไปถ่ายข้าง ได้
ดู reaction ครับดู reaction ครับ
ไป หยิบไป
สัตว์
ไม่ ต้องขอสอบถาม น้อง เดย์ด้วยนะฮะว่ารู้สึกเป็นไงบ้างครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมัน
ไม่หาไม่
ไม่รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โหมันเค็มมากๆ
หาน้ำ
แล้วอยากจะให้มีคนมาลองมันอีกไหมครับ
ใครล่ะครับ
งั้นโปรดติดตามตอนต่อไป
ลองเลย
ไม่ได้